สวัสดีค่ะพี่ขาเรามาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่ขาฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะ พี่มาค่ะพี่ขาเรามาดูกันที่องค์แรกกันเลยนะคะประเดิมด้วยตลับสีผึ้งหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะ พี่ขาขนาดตลับก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะคะ พี่ขาขนาดเล็กค่ะไม่ใหญ่มากไม่เล็กมากนะคะ พี่ขานะคะราคาเปิดไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะ พี่สภาพด้านในก็จะเป็นสีแดงอย่างนี้นะคะ พี่สภาพด้านในก็จะเป็นสีแดงอย่างนี้นะคะ พี่ขานะคะมีพระหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าองค์ค่ะแล้วก็ครุฑหนึ่งองค์ปลาหนึ่งองค์นกหนึ่งนกสองตัวแล้วก็ตะกรุดอีกสองดอกนะคะ พี่ขาพี่ลองชมดูนะคะ พี่ขานะคะแม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะพี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะโอเคนะคะ พี่ขาเดี๋ยวเรามาอันที่อันอื่นต่อนะคะ พี่ขาส่วนอันนี้ก็จะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่มีดหลวงพ่อเดิมด้ามนี้นะคะ พี่ขาเริ่มเก่ามานะคะ พี่เริ่มเก่ามาค่ะ พี่ขาไม่สามารถดึงออกดูได้นะคะ พี่ขาส่วนข้างบนก็จะเป็นห่วงอย่างนี้เลยค่ะพี่ข้างบนก็จะเป็นห่วงอย่างนี้นะคะ พี่ขาพร้อมใช้งานพร้อมใส่นะคะ พี่ขาแต่ขอย้ำนะคะ พี่ขาไม่สามารถดึงออกมาดูได้นะคะ พี่ขาเล่มนี้แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทค่ะพี่แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนเล่มนี้ก็เป็นหลวงพ่อเดิมเหมือนกันนะคะ พี่ขาเป็นมีดปากกานะคะ พี่เป็นมีดปากกาหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่ขาเล่มนี้แม่ค้าขอไว้ที่แปดร้อยบาทค่ะพี่เล่มมีดปากกาเล่มนี้นะคะ พี่ขาแม่ค้าขอไว้ที่แปดร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าแปดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ พี่ขามีดปากกาหลวงพ่อเดิมค่ะพกพาได้สะดวกสบายนะคะ พี่ขาจะไปเข้าป่าจะไปทัศนศึกษาก็เอาไปได้นะคะ พี่ขาส่วนอันนี้ก็เป็นของหลวงพ่อเดิมเหมือนกันนะคะ พี่ขาสภาพก็จะอยู่ที่ประมาณนี้ค่ะ ความยาวก็จากนิ้วกลางตรงสู่ขวามือนะคะ พี่ขาถึงถึงข้อมือนะคะ พี่จนถึงข้อมือนะคะ พี่ขานะคะเล่มนี้แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทเหมือนกันค่ะ พี่ตรงใต้ฝั่งไอ้ตรงใต้ฝั่งนี้นะคะ ใต้ด้ามจะมีรอยจานเหมือนกันนะคะ พี่จะมีรอยจานเหมือนกันค่ะ พี่ขาด้ามนี้แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทเหมือนกันนะคะ พี่นะคะ สวยงามมากเลยค่ะ พี่ขานะคะนี่ค่ะเล่มนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทนะคะ พี่ขาเล่มนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ พี่ขาเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่เป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่ขาส่วนอันนี้จะเป็นตะกรุดไม่ทราบที่นะคะ พี่อันนี้จะเป็นตะกรุดไม่ทราบที่ค่ะ พี่ขานะคะไม่ทราบว่าของที่ไหนนะคะ พี่ดูความเก่าค่ะ เป็นเหมือนเหมือนเหมือนตะกรุดหนังนะคะ พี่เหมือนมีขนขนอะไรอยู่ด้วยค่ะ พี่นะคะ พี่ลองสังเกตดูดีๆนะคะ พี่เหมือนมีขนขนนะคะ พี่น่าจะเป็นตะกรุดหนังแล้วค่ะ พี่ขานะคะตะกรุดหนังดอกนี้นะคะ พี่ขาแม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะ พี่แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ พี่ขาตะกรุดหนังค่ะส่วนอันนี้จะเป็นข้อมือค่ะ พี่ข้อมือค่ะ พี่ขาเนี่ยค่ะจะมีเม็ดดำๆข้างละสี่เม็ดแล้วก็มีเชือกนะคะ พี่ขาหนูว่าน่าจะเป็นข้อมือมากกว่านะคะ พี่ขาเป็นของเจ้าสัวปู่บุญนะคะ พี่เป็นของเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะคะ พี่ขาองค์นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่เส้นนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาตลับสีผึ้งหลวงพ่อทาบนะคะ พี่ขานะคะ ตลับสีผึ้งหลวงพ่อทาบนี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะ พี่ตามสภาพนะคะ พี่ขาเพราะว่าแม่ค้าก็ได้มาตามสภาพนี้นะคะ พี่ขาได้มาสภาพนี้ก็ขายตามสภาพที่ได้มาเลยนะคะ พี่ขานะคะใครอยากมีเมียหกคนก็อ่านนะคะ พี่ขาสรรพคุณค่ะพี่นะคะ มีคาถาให้ด้วยนะคะ พี่ขาท่องนะโมสามจบแล้วก็อย่างตามที่เขาเขียนนะคะ พี่ขานะคะหนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาอันนี้จะเป็นคล้ายๆ กุมารนะคะ เนี่ยค่ะ ตามภาพนะคะพี่ขานะคะหนูก็ไม่เคยเห็นนะคะ พี่ขาเห็นแปลกดีค่ะพี่นะคะ อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะ พี่น้องตัวนี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะ พี่ขาพี่ๆคนไหนจะนิมนต์น้องไปอยู่ด้วยก็ได้นะคะ พี่ขานะคะ แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้ก็ไม่ทราบที่ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะ พี่ขาเป็นเม็ดๆอย่างนี้ค่ะ พี่เป็นเม็ดๆออกเหลืองๆหน่อยๆนะคะ พี่ขาเนี่ยค่ะ เส้นนี้แม่ค้าก็ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะ พี่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้จะเป็นตะกรุดหนังนะคะ พี่ขาตะกรุดหนังจะมีอยู่สองดอกค่ะพี่แม่ค้าขอไว้ที่ดอกละห้าร้อยบาทนะคะ พี่แม่ค้าขอไว้ที่ดอกละห้าร้อยบาทนะคะ พี่ขานะคะ ดอกละห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ พี่ขาตะกรุดหนังไม่ทราบที่ค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ พี่ขาองค์นี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ พี่เหรียญหลวงพ่อแดงนี่แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะ พี่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันค่ะพี่ขาเหรียญพ่อกันนี่แม่ค้าขอไม่ไม่ใช่พ่อกันค่ะปู่เอี่ยมค่ะพี่ขอโทษค่ะเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนี่แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะ พี่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะคะ พี่เหรียญปู่ไข่วัดเชิงเลนองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนองค์นี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อนายค่ะพี่เหรียญหลวงพ่อนายองค์นี้นะคะ พี่ขาแม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นเหรียญปิดตาปิดตาพังปากกาหรือเปล่าหนูก็ไม่แน่ใจนะคะ พี่ขานะคะ ปิดตาอะไรสักอย่างค่ะพี่ถ้าพูดผิดก็ขอโทษด้วยนะคะ พี่ขานะคะ องค์นี้แม่ค้าก็ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่แม่ค้าก็ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้นะคะ พี่ขาหนูไม่ทราบว่าเป็นเหรียญอะไรนะคะ พี่ขานะเหมือนมีพระพุทธนะคะพระพุทธนั่งค่ะพี่นะคะ ด้านหลังจะมียันอย่างนี้นะคะ พี่ตามสภาพนะคะ เพราะว่าแม่ค้าก็ได้มาสภาพนี้นะคะ พี่ขาองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนองค์นี้ก็จะเป็นรูปหล่อโบราณไม่ทราบที่นะคะ พี่รูปหล่อโบราณไม่ทราบที่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนองค์นี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุขนะคะ พี่เหรียญหลวงพ่อทองสุของค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะ พี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนองค์นี้ก็จะเป็นพระหน้าปกค่ะพี่พระหน้าปกด้านหลังก็จะเป็นพระแม่ธรณีอย่างนี้นะคะ พี่ขาเริ่มพลาสติกเก่านะคะ พี่เริ่มพลาสติกเก่าแม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ สมเด็จปกโพค่ะ ส่วนองค์นี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะพี่องค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยแม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่ เหรียญหลวงพ่อกวยนี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ องค์นี้น่าจะเป็น รูปหล่ออะไรสักอย่างค่ะ พระศิวลีหลวงพ่อแฉ่ง นะคะ รูปหล่อศิวลีหลวงพ่อแฉ่งค่ะพี่ มีพัดให้ด้วยนะคะพี่ จะมีพัดให้ด้วยนะคะพี่ขาตามภาพนะคะพี่ศิวลีหลวงพ่อแฉ่งนี้ขอไว้ที่เก้าร้อยบาทนะคะพี่แม่ค้าขอไว้ที่เก้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขาพระศิวลีหลวงพ่อแฉ่งค่ะพี่ขา ส่วนองค์นี้ก็จะเป็นยอดธงค่ะพี่ยอดธงนี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่ยอดธงองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกค่ะพี่เหรียญหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกนี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนองค์นี้ก็จะเป็นท้าวเวสค่ะพี่ท้าวเวสนี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนองค์นี้ก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบนะคะพี่รูปหล่อหลวงพ่อทบองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนองค์นี้จะเป็นปิดตาหลวงปู่ทิมนะคะพี่น่าจะปู่ทิมแล้วค่ะพี่ขาเนี่ยมีเลขสามด้วยค่ะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนองค์นี้ก็จะเป็นเหรียญเหรียญหลวงปู่ทวดหลวงปู่ทวดนะคะพี่นะคะเขียนว่าเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะพี่นะคะแม่ค้าก็อ่านอ่านตามที่เขาเขียนมาตรงเหรียญเลยค่ะพี่ขานะคะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนองค์นี้ก็จะเป็นหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกเหมือนกันนะคะพี่ขานะคะมันจะไม่เหมือนกันนะคะพี่ขาพิมพ์แต่ละพิมพ์จะไม่เหมือนกันค่ะองค์นี้แม่ค้าก็ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันค่ะพี่องค์นี้แม่ค้าก็ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้จะเป็นปิดตาค่ะพี่ขาปิดตาไม่ทราบที่นะคะพี่แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ส่วนอันนี้จะเป็นแหนบค่ะพี่ขาจะเป็นแหนบหลวงปู่ดู แหนบหลวงปู่ดูว่าหลวงปู่เผือกวะ จำไม่ได้นะ หลวงพ่อจง มีมันมีงัวนะอ๋อนี่เขียนจะได้จะได้ขอโทษค่ะแหนบหลวงพ่อจงค่ะพี่ขอโทษนะคะพี่ขาเนี่ยค่ะแหนบหลวงพ่อจงนี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่น่าจะมีเขียนอยู่ค่ะพี่ขานะคะแหนบหลวงพ่อจงนี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อเพชรนะคะพี่เหรียญสามเหลี่ยมหลวงพ่อเพชรด้านหลังมียันอย่างนี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปพิมพ์เล็กนะคะพี่เหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปพิมพ์เล็กข้างหลังจะเขียนว่าสองสี่สามห้านะคะพี่สามห้าหรือสามสี่นะคะสองสี่ เจ็ดสี่ สองสี่เจ็ดสี่หรือเปล่าไม่รู้ค่ะเนี่ยค่ะสองสี่เจ็ดสี่หรือสองสี่เจ็ดห้าเนี่ยค่ะอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นแพะพ่ออ่ำค่ะพี่ขาแพะพ่ออ่ำนี่แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่แพะหลวงพ่ออ่ำนี่แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้ค่ะพี่ขา อันนี้หลวงปู่ดูค่ะพี่อันนี้จะเป็นหลวงปู่ดูหนูได้มาสภาพนี้นะคะพี่ด้านหลังก็จะมีตะกรุดแล้วก็ผ้าผืนเล็กสี่เหลี่ยมเล็กๆค่ะพี่แล้วก็ด้านหน้าก็ตามสภาพกันเลยนะคะพี่ค่ะเพราะว่าแม่ค้าเองก็ได้มาสภาพนี้นะคะพี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขาองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนองค์นี้จะเป็นปิดตาไม่ทราบที่นะคะพี่ส่วนองค์นี้จะเป็นพระปิดตาไม่ทราบที่ค่ะพี่ขานะคะองค์นี้แม่ค้าก็ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้ก็จะเป็นเต่าปูหลิวนะคะพี่เต่าปูหลิวองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะเต่าปูหลิวค่ะส่วนอันนี้ก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะพี่รูปหล่อหลวงพ่อเดิมค่ะพี่ขานะคะใต้ฐานจะมีตะกรุดหนึ่งดอกอย่างนี้นะคะพี่ใต้ฐานจะมีตะกรุดหนึ่งดอกอย่างนี้นะคะพี่ขานะคะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนองค์นี้ก็จะเป็นสมเด็จวัดเกตนะคะพี่น่าจะวัดเกตเลยค่ะพี่ขาหลายหลายหลายชั้นอย่างนี้นะคะพี่นะคะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ น่าจะเป็นหลวงพ่อมุ้ยน่าจะเป็นเนื้อน่าจะเป็นเนื้อตะกั่วนะคะพี่เพราะเนื้ออย่างนี้น่าจะเป็นเนื้อตะกั่วมากกว่าค่ะพี่มาในเรื่องกรอบพลาสติกอย่างนี้ค่ะพี่ถ้าถ้าเกิดว่าถามแม่ค้าว่าเก่าไหมแม่ค้าก็บอกว่าเก่านะคะพี่ขาถ้าดูของเก่าไอ้ถ้าดูของจริงก็เก่าค่ะพี่ขาอันนี้มันเอ่อเหมือนว่าเรื่องพลาสติกค่ะพี่มันก็อาจจะดูใหม่ๆหน่อยแต่จริงๆแล้วเก่านะคะพี่ขานะคะเป็นเนื้อตะกั่วนะคะพี่เป็นเนื้อตะกั่วค่ะพี่ขาหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนได้นะคะพี่แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนองค์นี้ก็จะเป็นเหรียญจอบค่ะพี่ขาเหรียญจอบพ่อเงินนะคะพี่เหรียญจอบหลวงพ่อเงินองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้จะเป็นพระกิ่งค่ะพี่ขาพระกิ่งไม่ทราบที่นะคะพี่แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้ก็จะเป็นเต่านะคะพี่ขาเต่านี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่ใต้ฐานจะมียันอย่างนี้เลยค่ะพี่นะคะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้ก็จะเป็นเหรียญไม่ทราบที่นะคะพี่ขาเป็นพิมพ์สามเหลี่ยมเป็นเหมือนพระพุทธนะคะพี่เหรียญพิมพ์สามเหลี่ยมพระพุทธเออไม่ใช่พระพุทธเหมือนนั่งพนมมือค่ะพี่นั่งพนมมือนะคะพี่ขาองค์นี้แม่ค้าไม่ทราบว่าของที่ไหนนะคะพี่องค์นี้แม่ค้าไม่ทราบว่าของที่ไหนนะคะพี่ขาขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นเบี้ยแก้นะคะ พี่ขาเบี้ยแก้องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่เบี้ยแก้องค์นี้นะคะ พี่ขาแม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะพี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้ค่ะพี่ขามาเป็นใบโพหนูไม่ทราบว่าหลวงพ่อเงินหรือว่าอะไรนะคะพี่นะคะไม่ทราบว่าของที่ไหนนะคะ พี่ขาองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นพระซุ้มกอนะคะ พี่ขาซุ้มกอเนื้อดินนะคะ พี่เป็นพระซุ้มกอเนื้อดินแม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะ พี่ขาพระซุ้มกอเนื้อดินค่ะโอเคนะคะ พี่ขาถ้าเกิดว่าพี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนยังไง ถ้าเกิดว่าภาพไม่ชัดยังไง พี่ๆ add ไลน์มาหาแม่ค้าได้นะคะ พี่ขาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ นะคะ พี่ขา อี พี นี้หนูก็มีแค่นี้นะคะ พี่ขาสวัสดีค่ะ